ช็อกวงการ บีม ปภังกร พระเอกจากซีรีส์เคว้ง เสียชีวิตกะทันหัน เกิดเรื่องเศร้าของวงการบันเทิงไทยอีกครั้ง ทำแฟนๆ และคนใกล้ชิดช็อกเป็นอย่างมาก หลังมีรายงานว่านักแสดงหนุ่มบีม ปภังกร ฤกษ์เฉลิมพจน์ เสียชีวิตแล้ว จากการนอนหลับไปเฉยๆแล้วไม่ตื่น ญาตินำส่งโรงพยาบาล แต่ไม่สามารถกู้ชีพได้สำเร็จ สาเหตุการเสียชีวิตยังไม่มีการเปิดเผยจากทางต้นสังกัดสำหรับบีม ปภังกร ปัจจุบันอายุ 25 ปี มีผลงานการแสดงมาแล้วหลายเรื่อง แต่ที่สร้างชื่อเสียงให้มากที่สุดก็คือจากออริจินอลซีรีส์ทาง Netflix เรื่องเคว้ง และผลงานเรื่องล่าสุดคือละครดวงใจในมนตราทางช่อง 3 โดยภาพสุดท้ายในอินสตาแกรมของบีม คือภาพที่เจ้าตัวโพสต์ถึงคลินิกดังแห่งหนึ่งด้วยรอยยิ้มอันสดใส เมื่อประมาณวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมา ทั้งยังมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างต่อเนื่อง Drama News ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของหนุ่มบีมมาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ